ตัวนี้ Mazda หนึ่งจุดสาม ตัว S Gear Auto ตรงนี้เนี่ยอันรับประกันเครื่องเกียร์ให้ครับ หก เดือน หมื่น กิโล และจะซื้อรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปีสำหรับตัวคอนโซลหน้าเนี่ยจะมีการเย็บหรือว่าบุด้วยหนัง วัสดุตรงนี้จะให้ความรู้สึกแบบ soft touch เปลี่ยนยกเซตเลยนั่นคือเป็นที่ปะยางฉุกเฉินแบบนี้ หน้าฝนแบบนี้นะครับเดินทางไปไหนมาไหนก็ลำบากมากนะครับสำหรับหลายท่านไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ในตัวเมืองหรือว่านอกตัวเมืองในกรุงเทพหรือโซนต่างจังหวัด ถ้าเกิดในช่วงหน้าฝนแบบนี้แน่นอนอยู่แล้วครับเราทราบกันดีว่าการเดินทางเป็นอะไรที่ยากลำบากมากๆสำหรับคนที่ยังไม่มีรถยนต์ใช้ รถเก๋งปีใหม่ผ่อน เก้าพัน อันมาแนะนำให้ดูในคลิปนี้ ตัวนี้ Mazda หนึ่งจุดสาม ตัว S Gear Auto สีเทาแลมโบโฉม Minor Change ปัจจุบัน นะฮะ รถเดิมสนิทเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ daylight แต่ในส่วนของตัดหมอกไม่มี เพราะว่ามันจะเอาในแนวคิดของรถยุโรปมาใช้กับตัว Mazda นะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราไปตามย้อนดูของตัวรถโซนยุโรปนั่นก็คือตัดหมอกคู่หน้าจะไม่ค่อยได้มีการใส่มาให้แล้ว มาดูเครื่องกันหน่อยฮะ หนึ่งจุดสาม Sky Active นะครับ เกียร์ออโต้เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับตัวรถอีโก้คาร์ทั่วไป เพราะว่ามันจะเอาข้อดีของเกียร์ออโต้ ซี วี ที นะครับกับในหลาย ๆ อย่างมามัดรวมไว้ให้เป็นตัวเกียร์ Mazda สอง เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม เบนซิน สี่ สูบเรียงคันนี้ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราดูกันตามตัวฝาเครื่องก็จะเป็น Sky Active G นะครับ สีแห้งด้านด้านเดิมๆ ตรงนี้เนี่ยอันรับประกันเครื่องเกียร์ให้ครับ หก เดือน หมื่น กิโล และจะซื้อรถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้อีก หนึ่ง ปี ถ้าเกิดมือหนึ่งเนี่ยตีไปเลยนะฮะ ยังไงเกิน ห้าแสนเก้าหมื่น สำหรับตัว หนึ่งจุดสาม S Gear Auto เกิน ห้าแสนเก้าหมื่น แน่นอนนะครับ แต่ถ้าเกิดพอมาเป็นมือสองแล้วเนี่ยราคาถูกกว่าตรงนั้นเยอะมาก แต่สภาพหรือคุณภาพและตัวรถไม่ได้มีความแตกต่างอะไรจากมือหนึ่งเลย แม้แต่ส่วนใดส่วนหนึ่งนะครับ สีด้านข้างนะฮะ ตรงนี้อันมีการเก็บความสวยงามขัดสี เก็บสีทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว รถมีการล้าง cleaning นะครับ เรียกว่าเป็น big cleaning car เลยก็ว่าได้ ทั้งภายนอกและก็ตัวภายในนะครับ ล้อเป็นลายเดิมติดรถมา และก็ยางจะใส่มาตั้งแต่ป้ายแดงจะเป็นยี่ห้อของดันลอปสำหรับตัว Mazda ที่เป็นตัวรองท็อปคันนี้ ไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงกระจกมองข้างเป็นหลอดแบบ แอล อี ดี นะครับ ภาษีพรบป้ายวงกลมทุกอย่างอันจัดการให้ต่อเป็นตัวปีหน้าให้เรียบร้อยไม่มีการเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแม้แต่บาทเดียวนะครับ คราวนี้เรามาดูตัวภายในกันบ้างฮะ คิ้วกันศาสตร์มีนะ ฟิล์มติดมาแล้ว แล้วก็ Smart Entry นะครับ S Auto ภายในจะทำมาเป็นสี two-tone สำหรับตัวคอนโซลหน้าเนี่ยจะมีการเย็บหรือว่าบุด้วยหนัง วัสดุตรงนี้จะให้ความรู้สึกแบบ soft touch นะครับ และก็มีเป็น Sky Active Display และก็จอแสดงอยู่บนคอนโซลของตัวพวงมาลัย มีเลขดิจิตอลบอกในเรื่องของความเร็ว และก็ Center Commander ฮะหรือว่าตัวเมาส์ไว้ควบคุมในส่วนของเครื่องเล่นวิทยุต่างๆ นานา Engine Start พวงมาลัย Multi Function แล้วก็กล้องมองหลังมีมาให้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ย คุณลูกค้าฮะมันเป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอนนี้คนถามหากันอยู่เยอะนะครับเพราะว่าสำหรับตัวเครื่อง หนึ่งจุดสาม ลิตรเนี่ยคนก็จะมองอีโก้คาร์ค่อนข้างที่จะหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเปรียบเทียบในเรื่องของออปชันไม่ว่าจะเปรียบเทียบในเรื่องของตัวราคา หรืออาจจะเป็นส่วนอื่นมากกว่านี้ก็ตามแต่นะครับทรงรถเนี่ยจะเป็นแฮชแบ็ก คือจริงๆมันจะมีทั้งซีดาน และก็มีเป็นตัวแฮชแบ็กแต่ถ้าเกิดเรามองในมุมปัจจุบันตอนนี้ส่วนใหญ่ที่ได้รับความนิยมก็ต้องเป็นตัวแฮชแบ็กนะครับสำหรับด้านท้ายเนี่ย มีเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้ สี่ จุด กล้องมองหลังสามารถปรับระดับวิวทิวทัศน์ได้ มุมมองของแต่ละคนในสายตาอาจจะมองตัวกล้องมองหลังไม่เหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้สามารถปรับเปลี่ยนได้ มาดูใต้ฝาท้ายกันหน่อยฮะ พอเราเปิดออกมาปุ๊บเนี่ยจะเจอกับช่องเก็บของขนาดใหญ่ มีไฟส่องความสว่างไว้ให้ด้วยนะครับรถอีโก้คาร์เนี่ยมาสด้าได้รับอิทธิพลนั่นก็คือจะหมายความว่าไม่มีที่ ยางอะไหล่สำรองแล้ว จะเปลี่ยนยกเซตเลยนั่นคือเป็นที่ปะยางฉุกเฉินแบบนี้ คือตรงนี้ต้องบอกก่อนนะฮะหลายคนเนี่ยกลัวในเรื่องตัวการใช้งานว่าอาจจะใช้ตัวที่ปะยางฉุกเฉินตรงนี้ไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ ก่อนออกถ้าเกิดบอกอันสักนิดนึงว่าใช้ไม่เป็น หรืออาจจะต้องการข้อมูลในส่วนตรงนี้เพิ่มเติมยังไงเดี๋ยวตรงนี้อันสาธิตและก็แนะนำให้นะครับซอกด้านธงด้านท้ายทุกอย่างเดิมหมดน็อตไม่มีรอยขยับแม้แต่ตัวเดียว เสาอากาศให้มาเป็นแบบครีบฉลามและเรียบร้อยนะครับ คือถ้าเกิดอย่างข้อเสียเนี่ย Mazda สองเนี่ยมีไหมมี อันนี้คือมีเลยปฏิเสธไม่ได้ เพราะว่าเราไม่ใช่เพิ่งมาขายตัว Mazda สอง คันนี้เป็นคันแรก เราขาย Mazda สอง ตัวท็อปตัวรองท็อปหรือว่าอาจจะเป็นพวก Mazda สอง ที่เป็นตัวซีดานเราก็เคยมีการส่งมอบมาแล้ว เพราะนั้นเนี่ยจุดเสียของมันอย่างหนึ่งเนี่ยที่ปฏิเสธไม่ได้เลย นั่นก็คือพื้นที่ในการนั่งตำแหน่งตอนหลัง มันอาจจะแคบไปนิดนึง แต่อย่างอันเข้าไปนั่งเนี่ยร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนั่งได้นะครับ แต่มันอาจจะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกับตัวรถใหญ่กว่านี้ แต่เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันคือรถที่ใช้ในครอบครัว อันนี้ถูกต้องเลยสองนั่นคือเราไม่ได้เอามาแบ่งใครนั่ง เราเอามาให้ตัวเราเองนั่งในการขับขี่ที่มันสะดวกสบายในการเดินทางมากขึ้น แนวคิดลักษณะมันจะเป็นในมุมประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครคิดเห็นยังไงเพิ่มเติมยังไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ ตัวนี้ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฮะ สำหรับของทุกไฟแนนซ์ตอนนี้ยอดจัดคันนี้ได้ค่อนข้างที่จะเยอะ ไม่ต้องห่วงในเรื่องของคำว่าแบรนด์รองตัวนี้ได้เยอะแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดฝากถึงลูกค้าต่างจังหวัดที่ตอนนี้คุณยังไม่มีรถ ใช้งานภายในบ้าน ในครัวเรือน อันมีไฟแนนซ์ของทุกธนาคารพร้อมวิ่งไปเซ็นเอกสารได้ถึงหน้าบ้านทันทีไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวเหมือนเดิม แล้วก็รับประกันรถยกซื้อให้ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องระบบเกียร์ระบบไฟทุกอย่างอันเช็คให้หมดออปชั่นที่มีติดมาในกับตัวรถตัว S คันนี้ใช้งานได้ตามปกติ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจนะฮะโทรได้เลย ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สี่ หรือว่า ไลน์ แอดปฏิพัทธ์ออโต้อย่าลืมว่ามีแอดนำหน้านะครับฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันรถสวยพร้อมใช้และเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ